ก่อนจะมีศาสนา มนุษย์นับถืออะไรมาก่อน ยุคก่อนศาสนา ความเชื่อพื้นฐานของมนุษย์ ก่อนที่แนวคิดเรื่องศาสนาจะปรากฏเป็นระบบ มนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับตามธรรมชาติ ซึ่งเรียกว่า ศาสนาพื้นเมือง หรือความเชื่อดั้งเดิม primitive beliefs และนี่คือ อุบาสกอุบาสิกา Channel จะพาทุกคนไปพบกับ ก่อนมีศาสนา ผู้คนนับถืออะไรมาก่อน ลัทธิภูตผีวิญญาณ Animism ความเชื่อว่าสิ่งต่างๆ ในธรรมชาติ ล้วนมีวิญญาณ เช่น ต้นไม้ ภูเขา ดวงดาว หรือแม้แต่พายุ ลัทธิบูชาบรรพบุรุษ Ancestor Worship การเคารพบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เชื่อว่าวิญญาณของพวกเขายังมีอิทธิพลต่อชีวิตปัจจุบัน ลัทธิธรรมชาติ Naturalism เคารพสิ่งที่ให้พลังหรือควบคุมชีวิต เช่น ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ฝน สายฟ้า ลัทธิผี Spirit Worship เชื่อว่ามีวิญญาณทั้งดีและร้าย แฝงอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัว จำเป็นต้องเซ่นไหว้เพื่อความร่มเย็น สิ่งเหล่านี้มิใช่ศาสนาในความหมายแบบมีศาสดา มีคัมภีร์ แต่เป็นระบบความเชื่อที่สะท้อนการพยายามเข้าใจโลกของมนุษย์ เมื่อมนุษย์เริ่มสร้างศาสนา เมื่อสังคมซับซ้อนขึ้น เกิดรัฐ เกิดวัฒนธรรม ก็เริ่มมีศาสนาที่เป็นระบบเช่น ศาสนาซูเมเรียน บาบิโลเนียน แถบเมโสโปเตเมีย เชื่อในเทพเจ้าหลายองค์ มีวัด มีนักบวช ศาสนาอียิปต์โบราณ เทพเจ้ารูปกายผสมคนกับสัตว์ เช่น เทพรา เทพโอซิริส มีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ศาสนากรีกโรมัน เชื่อในเทพเจ้าหลายองค์ที่มีบุคลิกลักษณะเหมือนมนุษย์ เช่น ซูส อาธีนา ศาสนาจีนโบราณ บูชาฟ้า ดิน บรรพบุรุษ และพลังจักรวาล เช่น หยินหยาง ศาสนาอินเดียโบราณ ก่อนพุทธ เป็นจุดสำคัญในการสรุป ก่อนจะมีพุทธศาสนา ชาวอินเดียนับถืออะไร ก่อนการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ในศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาล อินเดียมีความเชื่อที่พัฒนามานับพันปีได้แก่ 1. ศาสนาพราหมณ์หรือเวท เป็นศาสนาเก่าแก่ในอินเดีย พัฒนาจากชนเผ่าอารยันที่อพยพเข้ามา ลักษณะสำคัญ บูชาเทพเจ้าตามคัมภีร์หรือคเวท เช่น อินทรา วรุณะ อัคนี มีพิธีกรรมซับซ้อน ใช้ไฟ เซ่นไหว้เทพเจ้า นักบวช พราหมณ์ มีอำนาจสูง มีความเชื่อในกรรม การเวียนว่ายตายเกิด และพรหมัน พลังสูงสุด 2. ศาสนาหรือลัทธิแบบอุตรเวท พัฒนาความเชื่อจากเวทไปสู่แนวคิดเชิงปรัชญา เช่น อาตมัน วิญญาณส่วนบุคคล และพรหมัน จิตจักรวาล เชื่อว่าการบรรลุโมกษะคือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ 3. ลัทธิอื่นที่ร่วมสมัยกับพุทธ ก่อนและในสมัยพุทธกาลยังมีลัทธิความเชื่ออื่นเช่น นิครังทะ เชน เน้นการบำเพ็ญตบะ ไม่เบียดเบียน อาชีวิกะ เชื่อในโชคชะตาแบบเด็ดขาด ลัทธิวัตถุนิยม คาวกะ ปฏิเสธชีวิตหลังความตาย เชื่อในความสุขทางโลก ดังนั้นพอจะสรุปได้ว่า พุทธศาสนาเกิดมาเพื่อปฏิรูปหรือทางสายกลาง พระพุทธเจ้าทรงเกิดในยุคที่ศาสนาพราหมณ์มีอำนาจมาก แต่ผู้คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามกับพิธีกรรมและอำนาจของนักบวช พระองค์จึงเสนอแนวทางใหม่ ไม่ยึดติดพิธีกรรม ไม่เชื่อว่าแค่เซ่นไหว้แล้วจะได้บุญ เน้นการเข้าใจตนเองผ่านการปฏิบัติ สมาธิ ศีล ปัญญา เชื่อว่ามนุษย์สามารถหลุดพ้นได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องพึ่งเทพเจ้า ก่อนจะมีศาสนาในรูปแบบที่เราคุ้นเคย มนุษย์ทั่วโลกต่างมีวิธีตอบคำถามชีวิตผ่านความเชื่อพื้นฐานและธรรมชาติ พุทธศาสนาเกิดขึ้นในบริบทของศาสนาพราหมณ์ แต่ชูแนวทางทางสายกลางที่ไม่สุดโต่งกับทั้งวัตถุนิยมและตบะทรมานตน พุทธจึงไม่ใช่เพียงศาสนาใหม่ แต่เป็นการปฏิรูปวิธีคิดของมนุษย์ในยุคหนึ่งอย่างลึกซึ้ง แล้วจะผิดไหมถ้าไม่นับถือศาสนาใด ๆ เลย 1. ในทางกฎหมายและสิทธิมนุษยชน ตามหลักสิทธิมนุษยชนสากล UN Universal Declaration of Human Rights มาตรา 18 ระบุชัดว่า ทุกคนมีเสรีภาพในการคิด มโนธรรม และศาสนา รวมถึงเสรีภาพที่จะเปลี่ยนศาสนาหรือไม่ยึดถือศาสนาใดเลย ประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ไม่ได้บังคับว่าทุกคนต้องมีศาสนา และรัฐไม่สามารถลงโทษผู้ที่ไม่นับถือศาสนาใดได้ตามกฎหมาย 2. ในทางจริยธรรมและมนุษยธรรม การมีศาสนาไม่ได้รับประกันว่าจะเป็นคนดี และการไม่มีศาสนาก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนไม่ดี หลายคนเลือกไม่ยึดถือศาสนาใด แต่ยังยึดมั่นในหลักคุณธรรม เช่น เมตตา ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ในหลายประเทศมีมนุษยนิยมแบบไม่ยึดศาสนา secular humanism ที่ยึดมั่นในคุณค่าทางจริยธรรม โดยไม่พึ่งศาสนาใด 3. ในมุมมองของศาสนาพุทธ พุทธศาสนาไม่เคยบังคับให้ใครต้องเชื่อหรือต้องนับถือ พระพุทธเจ้า
ว่า อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะได้ยินกันสืบๆมา แต่เมื่อใดทดลองแล้วรู้ด้วยตนเองว่าดี เมื่อนั้นจึงค่อยเชื่อ พุทธยังเน้นว่า ปัญญาและการพิจารณาด้วยเหตุผลสำคัญกว่าความเชื่อตามๆกันมา 4. แล้วถ้าไม่นับถือศาสนาเลย ควรระวังอะไรบ้าง ไม่ใช่ความผิด แต่ควรตระหนักว่า ควรมีหลักยึดของชีวิตที่ช่วยให้เราไม่หลงไปในทางที่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่น ควรเคารพผู้อื่นที่มีศาสนา แม้เราไม่เชื่อก็ตาม เพื่อความสงบของสังคม สรุปได้ว่า ไม่นับถือศาสนาใดเลย ไม่ผิด ทั้งในทางกฎหมาย ทางเหตุผล หรือแม้แต่ในมุมมองของศาสนาหลายศาสนา สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเรานับถืออะไร แต่อยู่ที่เราดำเนินชีวิตอย่างมีเมตตา มีเหตุผล และไม่เบียดเบียนใครหรือไม่